อร่อย แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง อร่อยแล้วก็ได้ภาพด้วยแล้วก็ได้ ข้อมูลดีๆด้วยครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับชายก็ต้องฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงไปกันเลย สวัสดีครับทุกคนผมคุณชายโอ๊ตนะครับวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนครับเรามาจันทบุรีอยู่แล้วนะครับผมเราต้องมานี่ครับผมสวนทุเรียนนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนทุเรียนป้าอี๊ดนะครับ อยู่ที่กลางแจ้งขอแบบนิดนึงวันนี้เราจะมาพาทุกคนชมสวนทุเรียนนะครับเจ้าของสวนเนี่ยเปิดสวนทุเรียนให้เราดูเราจะพาชมต้นทุเรียนแล้วก็ลูกทุเรียนเลยหรือแบบได้กินหรือรสชาติอะไรเป็นยังไงเนาะก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ด้วยนะครับไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเป็นยังไงและน่าสนใจแค่ไหนนะครับไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาชมข้างในนะครับผม ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างมันมีมากกว่าทุเรียนนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับนี่ข้างบนครับผม นี่ คืออะไรรู้ไหมครับ ลองกองครับผม แล้วนะครับผม ข้างใน เป็นลองกองนะครับผม ทุเรียน นี่ครับผม นี่ที่เขาแบบอันนี้เลยลองกองที่แบบว่าลองกองรางสาดไม่แน่ใจที่มันเป็น อันเนี้ยสวย มันยังไม่โตเต็มที่เนาะ เขาก็มีระบบน้ำนะครับของที่นี่ เราไปดูข้างในเขามี นักท่องเที่ยวมาด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน ฝั่งโน้นใช่ป่ะ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าลูกข้างบนสูงเลยอ่ะ
แต่อันนี้อีกนานกว่าจะสุก
อ๋อ
ครับ
นานเลยใช่ไหมโอ้แต่ลูกมันใหญ่แล้วเนี่ย ระบบน้ำ นี่ครับผมต้องระวังมันหล่นลงมา
เดี๋ยวอีก2 ปีมาถ่ายฝั่งตรงข้ามนะติดคลองแปลงนั้นติดคลองแต่ว่าเพิ่งปลูก
อ๋อ ใหญ่มากเลย ลูกหนึ่งหลายต้นมากเหลือต้นหนึ่งหลายลูกมากเลย มันอยู่สูงเหมือนกันเนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นค่อนข้างโบราณ
ครับ
มัน
ทุเรียนโบราณ
ถือว่าเป็นการปลูกที่วางระบบไม่ได้วางระบบ ความห่างความอะไรมันจะไม่มา
ที่นี่มีกี่ไร่ครับ
ประมาณ200
200 ไร่
ครับ
มีอะไรบ้างครับผม
มีปั๊มน้ำมัน มี
ใช่หมายถึงว่าที่ปลูกอะครับมีอะไรบ้าง
อ๋อ ครับ ยาง แล้วก็มีมังคุดมีลองกองมี
อ๋อ
ครับ
มีลองกองที่สุกแล้ว
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ขอต้องดูหน่อย นี่ครับผมลองกองที่สุกแล้วนะครับ นี่แบบ อันนี้นี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีครับกว่าจะสุกได้ขนาดนี้ พอเมื่อกี้นี้
โอ้ต้นนี้เก่ามากแล้วครับ
เห็นแบบว่ามันยังลูกเล็กอยู่ ลองกองใช่ไหมครับไม่ใช่ลังสาด
ลองกองครับ
เราชิมนิดนึง มันเป็นช่วงๆเนอะอันนี้คือหน้าของมันไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ออกเร็วกว่าคนอื่นนะลองกองนะ
ลองกองหวานละ
หวานไหมครับหวานไหม
มันคล้ายกับลังสาดเหมือนกันลองกองลังสาด
ครับ
ลังสาดลูกมันจะเล็กใช่ไหมครับแต่ลองกองลูกใหญ่ มีทุเรียนมีลองกองผลไม้มีอะไรอีกครับมี
มังคุด มีมังคุดครับ
มังคุด
ครับ มีเงาะนิดหน่อย
อ๋อมังคุดนี่อยู่ใกล้ๆมีไหมครับอยู่ตรงกลาง
มังคุดยังไม่ออกครับ
อ๋อยังไม่ออกเงาะครับ
เงาะก็ยังไม่ออกครับ
อ๋อ
ต้องข้างในนะ
อ๋อข้างในเลยใช่ไหมที่นี่ที่บอกว่ามีลึกมากมันแบบทั้งนี้ออก200 ไร่เนอะเราคงเดินไม่ทั่วครับเพราะว่า มัน <laughs> นี่จริงๆวันนี้เราให้ชมอย่างน้อยเห็นทุเรียนก่อนเพราะเราก็เพิ่งเคยเห็นทุเรียนเนี่ยแหละ เห็นแต่ที่เขาแบบ เอากระสอบรับนี่ก็เพิ่งมาเห็นจากต้นนะครับ นี่ อันนี้คือที่มันหล่นนะครับผม นี่ อันนี้ก็หลายโลแล้วครับทุกคน หมอนทอง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน และนี่นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กับคนดูแลสวนที่นี่เขาจะให้ความรู้กับเราได้ดีกว่านี่นะครับผมพี่แอลนะครับ พี่แอลนะครับเป็นคนดูแลสวนที่นี่นะครับ ที่นี่มีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเราจะเน้นเป็นพวกหมอนทองเนาะเป็นส่งออกซะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็จะมีพันธุ์พวกพวงมณีเบญจพรรณ
อ่า ครับ อ่า
เกือบทุกชนิดอะค่ะ ค่ะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์อะก็คือรสชาติมันจะแตกต่างกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็
เรามาอยู่ที่พวงมณีนะครับจะให้พี่แอลบอกว่าพวงมณีแตกต่างจากทุเรียนอื่นยังไง
ค่ะพวงมณีเนี่ยมันจะเหมาะกับเป็นของฝาก
อืม
ซึ่งเนื้อเขาจะเหลือง
อืม
แล้วก็ลูกจะค่อนข้างพอดีกับแก่คนที่กินนะคะค่ะ
อืม ต้นขนาดนี้นี่ประมาณกี่ปีครับ
ต้นนี้นะคะ มันเป็นต้นที่แบบว่ามีอายุค่อนข้างเยอะแล้ว มันประมาณ30 ปีอะ
โอ้
30
30 ปีนะครับทุกคนไม่ใช่3-4
ใช่
ปีนะกว่าจะได้ขนาดนี้เนาะโอ้โห ปลูกอันนี้ต้องเป็นแบบพื้นที่
ใช
ถามนิดนึงใน่การปลูกนี่คือเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมยังไงครับดินยังไงอะไรยังไงเกี่ยวด้วยไหม
อันเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นดินทราย เนื้อจะค่อนข้างเหนียวแล้วก็จะละเอียดกว่า
อืม อ๋อเหมือนกับที่เขาว่าของขึ้นชื่ออย่างทุเรียนอะไรพวกนี้มันอยู่กับที่พื้นสภาพแวดล้อมของจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็พื้นที่ดินอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปใช่
ครับ อืมเนี่ยพวงมณีเนาะอ่ะที่หมอนทองที่ข้อมูลที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไง เห็นเขาบอกว่าอร่อยนะเดี๋ยวเราค่อยไป ชิมอ่ะนี่แตกต่างยังไงครับหมอนทองที่นี่
หมอนทองเนื้อจะแห้ง
ครับ
ละเอียด แล้วก็จะไม่มีเส้น
อ๋อ แล้วเห็นบอกที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงเขาบอกอร่อย
ๆอร่อยมาก
อร่อยมากเดี๋ยวต้อง
อร่อยมาก ทุกคนกินก็คือจะติดใจเพราะว่ามันจะหวานกว่า
อ๋อ
หวานกว่าแห้งกว่า
ตอนนี้ปีนี้บอก2565นี่ปีนี้บอกได้ไหมครับว่าโลเขาขายราคาโลประมาณเท่าไหร่
นี่แรกก็250ค่ะ
250ปีนี้แพงใช่ไหมครับ
ปีนี้แพง
ปีนี้แพง โอ้คือถ้าแบบที่เขาขายกันนี่คือต้อง200ขึ้น
ใช่ใช่
โอ้250ก็
250
แรงนะเพราะว่าปีนี้ยังไม่ค่อยเห็นคนไปขายเท่าไหร่เลยอ่ะหมอนทองอืม
แรง ใช่ หมอนทองถ้าจะกินอร่อยจะต้องกินแบบว่าแก่ๆเลยอะค่ะ
อืม อันนี้ประมาณใช้เวลากี่ปีครับ ต้นนี้
ต้นนี้เพราะว่าแปลงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า อายุเยอะ
อายุเยอะใช่ไหมอ๋อ
อืม
แต่ละต้นเนาะก็20-30 ปี มันไม่ได้แบบ5 ปี10 ปี
ไม่
อืม
5 ปี10 ปีต้องรอแปลงร่างค่ะ
อ๋อ
แปลงร่างเนี่ยอีก2 ปีเนี่ยผลผลิตจะเต็มที่
อืมโอเคเราก็ได้ความรู้เนาะพวงมณีหมอนทองแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ก็จะมีก้านยาวมีเบญจพรรณอะไรพวกนี้แต่ว่ามันจะอยู่ด้านนู้น
อ๋อ อ๋อย่านนู้นโอเค
ค่ะ
ถ้าสมมุติเนี่ยถ้าสุกแล้วปุ๊บ
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยอันนี้มีคนที่เขามารับไปเลยป่ะหรือว่าแบบดิวไปแล้วครับ
มีค่ะ แต่ส่วนมากที่เนี่ย
ครับ
สวนเนี้ยนะ จะ ลูกค้ามาแล้วเราก็ตัด
ครับ อ๋อ
ขายให้ลูกค้าใช้ส่วนมาก
อ๋อส่วนมาก เขาเรียก walk in เข้ามา
ใช่
อ๋อแสดงว่ามีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆอืม
โทรเข้ามาก็จะ โอ้มาเยอะค่ะวันนี้มาเยอะ แต่ของที่เราเตรียมไว้เราก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะมาเยอะขนาดนี้
อืมช่วงเทศกาลด้วยครับ
ใช่ พอลูกค้ามาเยอะอะ เราก็ต้องหาของที่แบบว่าลูกค้าทานแล้วอร่อย
อืม
แก่แก่จัดๆอะไรเงี้ย
เพราะว่าเขามาแล้วเขาก็ต้องแบบอยากซื้อกลับอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าไปซื้อข้างนอกก็ต้องแบบ <laughs> นะมันมีหลากหลายมันไม่เหมือนกับมาที่สวนมันได้
ใช่
feel แบบ เออจากต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบมาดูที่สวนแล้วกินจากต้น
มันจะเปียกนิดนึงเพราะว่า เรา
ระบบน้ำ
เราก็ปล่อยน้ำไปเพราะว่าอากาศมันร้อน
ครับ ใช่ใช่
อืม
ฟังเสียง
ฟังเสียงอ่ะเขาให้ฟังก่อนฟัง
ฟังเสียงอันนี้คือได้แล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงครับ ถ้ามันได้เนี่ย
มันได้
มันจะรวมๆ อันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาชิมแล้วมาถึงสวนทุเรียนเราก็ต้องมาชิมแต่เสียดายมากครับ วันนี้หมอนทองขายดีมาก ก็เลยเหลือพวงมณีเขาบอกว่าไม่แพ้กันเดี๋ยวเรามาชิมนะครับ พวงมณีนี่โลนึงเท่าไหร่
โลละ200 บาท
200 บาท ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นคนขายทุเรียนเท่าไหร่ เดี๋ยว เราให้ความรู้
เพราะว่าปีนี้ทุเรียนแพง
ทุเรียนแพง
ค่อนข้างราคาแพง
ปีนี้ไม่จีนไม่ให้นี่ใช่ไหมครับ ไม่ได้แบบ
จีนก็ไม่ให้เรากินเลยเขาส่งออก 100%
เอาเหรอ โอ้สวยมากโอ้สวย
นี่สวยไหม อ่าอันเนี้ยคนกรุงเทพชอบเพราะว่ากรอบน้อกนุ่มใน
โอ กรอบนอกนุ่มในทุกคนสวยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา ชิมหุยดีมาก เนื้อแบบว่าชอบที่มันไม่เละเนี่ยแหละ
ใช่มันจะไม่เละมันเหมาะกับคนกรุงเทพมาก เนื้อนี้นะ
นี่ครับทุกคน คือแบบว่ามันกำลังกินอ่ะ กรอบนอกนุ่ม
ค่ะ
เนื้อมันจะน้อย
ใน
เหมาะกับเป็นของฝาก
เม็ด ดูเม็ดบางมาก อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ไม่เคยกินพวงมณีแบบอร่อยแบบนี้เลย กรอบนอกนุ่มในจริงครับทุกคนไม่แพ้หมอนทองจริง เนี่ยกรอบนอกนุ่มในจริงๆครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปชิมนะ
โล200นะนะครับอย่างนี้นะครับแล้วถือว่าเป็นโอกาสที่แบบโหได้กินอะไรกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้ปกติจะ เละๆ ลูกนิดเดียวแต่แบบ ข้อดีคือเม็ดมันเล็กครับ มันเลยได้คุ้ม
เหมาะกับเป็นของฝากมาก
ใช่บอกของฝากมาก ถือว่ามาที่สวนแล้วคุ้มมากได้กินพวงมณีด้วย
บอกให้ทานเลยค่ะก็คือยังไงก็ไม่ผิดหวังอ่ะ
บอกให้ทาน ใช่
ค่ะ
ที่นี่นะครับบอกว่าใครที่มาเที่ยวจันทร์หรือแบบว่าอยากมาดูสวนนะครับนี่สวนป้าอี๊ดแล้วเขาก็มีพาชมสวนไปถ่ายรูปได้แล้วก็มาชิมได้แล้วก็ซื้อกลับบ้านได้อีกนะครับผม
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าปลายเดือนเมษาเนี้ย จะยิ่งเยอะกว่าเดิม
ใช่
ใครมาแล้วแบบ ไม่พลาด อร่อยจริง อืม
อันนี้ก็คือถ้าไปเจอที่แบบว่าไม่แก่มันก็จะไม่ได้อร่อยอย่างนี้นะคะแต่อันนี้ก็คือว่า
ครับ อืม
เราไม่ได้มีการป้ายน้ำยาเลยก็คือ
อืม
ตัดมาแล้วก็รอให้เขาสุกแล้วก็ให้ลูกค้าทานเลย
อืม อืมครับ
ค่ะ
สุดยอดนี่ขนาดลูกเล็กๆเนาะ
ใช่ลูกเล็กๆแต่เนื้อเยอะมาก
ลูกนี้ประมาณโล
ประมาณโลหนึ่ง
โลนึง
พวงมณีเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่1
โห คุ้มมาก
กิโลถึง2 กิโล
ผมชอบในความที่กรอบนอกนุ่มในมันเหมือนหมอนทองอ่ะจริงๆมันเผลอๆแบบหวานกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
อืมหวานกว่าด้วยซ้ำอืมถ้าไม่บอกถ้าไม่นี่ก็คือไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้
หวานกว่าเนื้อจะเหลืองกว่า
แล้วก็ หากินยากอยู่นะพวงมณี
เม็ดรีบมาก
อืม เนื้อดีมากครับทุกคน อยากรู้ต้องมาลองนะครับผมสวนป้าอี๊ด
อร่อย
แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง อร่อยแล้วก็ได้ภาพด้วยแล้วก็ได้ ข้อมูลดีๆด้วยครับ ฟิน แล้วนี่นะครับผมก็เรากินเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าที่นี่อร่อยจริงนะครับเดี๋ยวใครที่อยากมานะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆเขาฝากนิดนึงว่าสามารถที่จะมาชมที่นี่แล้วมากินมาชิมมาถ่ายรูปได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เข้าไปในเพจเลยเนาะ สวนทุเรียน
ป้าอีจันทบุรี
ปาอีจันทบุรีนะคะแล้วก็มาตามแผนที่ที่ปักหมุดไว้ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวก็มาก็จะได้เจอทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปแล้วก็ทานทุเรียนไปด้วย
ใช่ ใช่
แล้วก็ได้ชิมกับที่สวนเลย
ใช่ครับผมก็เดือนนี้เนาะเป็นหน้าทุเรียนด้วยแล้วที่บอกปลายเดือนเมษาเนี่ยยิ่งเยอะกว่าเดิม
ใช่จะเยอะจะได้ผลผลิตที่ดีกว่านี้ด้วยแล้วก็คุณภาพ คือได้ทานทุเรียนแบบว่า
I'm really fine.
สายทุเรียนเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะ
아무렇지 않은 척
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ส่วนปลาอีนะครับ
아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간.